สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิว zo ศูนย์สี่ ครับ นี่เผ่ามิงนั่นเองครับ แครอทนะฮะนี่เป็นล็อตฮ่องกงนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการรีวิวแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับเอาละครับสำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนั่นเองครับ มีตัวโมเดล ตัวเสาแล้วก็ตัวฐานนะครับ มาเริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนครับแครอทเวอร์ชั่นร่างธรรมดานะครับ นี่ บอกเลยว่าตัวนี้ rare นะครับผม S rare เลยนะครับผม ไม่ธรรมดาครับนี่ครับตาปั๊มของเขาครับ แล้วก็หน้าตา นี่เป็นไงฮะ น่ารักมากใส่ชุดนะครับผม สวยงาม น่าเก็บมากๆครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวไปดูเสากันบ้างดีกว่าครับ ตัวเสาของเขาเนี่ยก็จะเป็น D นะ มีเครื่องหมาย D อยู่ในนี้นะครับ อ่า แล้วก็ฐานนะครับ เบนเบสโต สองพันสิบเจ็ด Made in China D ครับ เห็นไหม ตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันดีกว่าครับ ง่ายมากครับ เพราะเขามีชิ้นเดียวเนาะ ตัวโมเดลก็เสียบเข้าไปอย่างนี้ จุ๊บ เห็นไหม แล้วก็เอาฐานมาใส่ ต้องเบาๆนะครับ เพราะตัวนี้แรงฮะ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ แครอทครับ ไปดูกันเลยครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ